มานี่มานี่เลย
ครับ
เราเข้าไปแอลกันนิดนึงใน Facebook
เขาไปเอาอะไร
แอลไง
เวียนเนี่ยเวียน
เห็นหน้าจอนี้รู้เลยว่าต้องเหนื่อยอีกแล้ว
นี่
ครั้งที่แล้วพังมาก
ครั้งที่แล้วเธอ cover เป็นอะไร cover เป็นผีแม่นางยอดล่า
คุ้มนางครวนงี้
คุ้มนางควรนอนอยู่ในดินมาแล้ว 200 กว่าปี
ทำไมพ่อไม่เข้าใจ
พ่อจับไปขังไว้ในคุ้มนางครวน พ่อล่ามโซ่
พ่อล่ามโซ่ฉันจะไป
ตายแล้วตายแล้ว
ช่วงเนี้ยจัดมา3 คนไปก่อนแล้วนะ
ไม่อยู่ด้วยกัน4 คนนี่แหละก็มีใน Facebook นะคะ ก็มีขอกับให้ cover กันเยอะแยะมากมายเลย พี่ดิวคะขอให้พี่ดิว cover เพลงของพี่ลูลาแต่ต้องทำเสียงแบบพี่ลูลาด้วยค่ะ
เอาเลย
เอาเลยเอาเลย
มาแล้วโอกาสทองแล้ว
ฉันจะเป็นตุ๊ดชรานา
ตุ๊กตาไม่ใช่ตุ๊กชลา ตุ๊กตา
ฉันจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถตอนเธอขับรถกลัวเธอจะเหงา
เย้เย้เย้
นั้นที่ไม่มีขอน้ำขิงด้วย ไม่ไหวแล้ว
ฉันจะเป็นตุ๊กตาหน้ารถตอนเธอขับรถฉันกลัวเธอจะเหงา ถนนก็ยังอีกยาวจะปล่อยเธอเหงาไปคนเดียวได้ไง
ขอเนื้อดูด้วยได้ไหม
พอพี่ลูลากลับไปก่อนให้พี่โดมนะคะพี่โดม cover เพลงคนสุดท้าย
คนสุดท้ายของพี่ป้อมพี่โต๊ะ
ใช่
อัศนีวสันต์
บอกว่าคิดถึงพี่โดมร้องเพลงนี้มากๆเลย
อ๋อเคยร้องในคอนเสิร์ตนี่ไง
ร้องกับพี่แก้มมาก่อน
จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคน ไหนไหน นี่คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
บายพี่โดม
จากฉันคนเดิมจะรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหนไหน
ตบมือพี่โดมนางมีดนตรีในหัวใจตลอดสุดท้ายละ
ครับ
ของคุณล่ะมาสุดท้ายอะไรของคุณนะเขาขอ cover คุณมาด้วย
ก็เมื่อกี้ไม่ใช่ cover กับแกแล้วไง
ไม่เอา
ไม่คู่แล้วคู่แล้วแล้วนี่สุดท้าย
อ่า
รอเลยนะบอกว่าพี่ตั้มคะ
ครับผม
อยากจะฟังพี่ตั้ม cover เพลงลูกทุ่ง ขอเป็นน้ำตาแสงใต้ค่ะ
อ๋อ
ยากแล้ว
มา
นวลเจ้าพี่เอ๋ย คำน้องเอ๋ย ลำคำครวญ
โอ้ย สำเนียงตั้มสำเนียงที่แบบมันเท่อะเป็นลูกทุ่งที่เท่มากชอบ
ใช่แล้ว เป็นสำเนียงจริงใจ
อ่ะอันนี้ก็เป็นคำขอน่ารักกรุบกริบมาใน Facebook Fanpage ของเรา Cover Dver นะคะแต่พูดเลยว่าใน
ครับ
Facebook ไม่ได้มีแค่นี้
ครับผม
อีกหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ต้องบอกเลยว่ามีช่วงหนึ่งที่เขาฮิตกันมากๆ แล้วพวกเราสี่คนก็ไม่เคยจะตกเทรนด์รถไฟไม่เคยตกนะจ๊ะพูดเลย
อะไรครับผมว่ายังไง
คือกระแสของ
แสบ
แอปพลิเคชันหน้าเหมือนน้องสัตว์
เออ
แล้วยังไงคือหลายคนเนี่ยเอาหน้าตัวเองไปใส่
ใช่อัพลงอินสตาแกรมมากันนี่
เป็นปลวกบ้าง เป็นปลวกเป็นแรด นี่ แกเอารูปฉันไปทำได้แรด
ที่เรา ใช่ ตัวแรกเลยขอบอก ตัวแรกกิ่งเหมือนแพรลงไปปั๊บปุ๊บขึ้นมาคุณหน้าเหมือนแรด
แรด
ครับผม
แล้วฉันเอารูปฉันไปทำเองช้างแอฟริกา
ครับ
เอ
<laughs> คืออะไร
อ ช้างมีงวงนะเรา
หลายคนก็มีแบบ
เออ
โดม
ว่า
เล่นยัง
ฮะ
โดมเล่นยังโดมเล่น
เป็นอะไร
เล่นแล้วเป็นตัวอัลปาก้า
เป็นอะไรเป็นอะไร
โอ้ยน่า
เอ้ย
น่า
รักไป
น่ารักอ่
รักไปอ่ะ
ว่าว่า
ะ
พี่ตั้มอ่ะ
เป็นชิมแปนซี
ก็เหมือนอยู่นี่เลย
บางทีแอปนี้ก็ไม่ได้หลอกนะ อ่ะอันนี้ก็คือเราแยกกันไป เราก็จะได้เป็นตัวนั้นตัวนี้แต่เมื่อเรารวมตัวกัน4คนแล้ว
อืม
เราหน้าเหมือนอะไรคะคุณผู้ชม
มาดูกันครับ
มาดูกันค่ะ
เหมือนอะไร
เมื่อเราอยู่ด้วยกัน4คนแล้ว เราหน้าเหมือน
ตริง
แมวเมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน
วัดจากเกณฑ์หน้าใครถ้าดูจากรูปนี้นะ
ผมขอขยาย
ซูมเข้าไป
ขอซูมมาซูม
ซูมพี่โดมไป
กิ่ง
ผม
พี่ว่ากิ่ง
ว่าพี่กิ่ง
พี่ว่ากิ่ง กิ่งจริงกิ่งจริง
อ่ะแกดูหน้าแมวเมาก่อน
อ่า
ตาโอ้โห
นะ ตา
เป็นการกรอกตาที่ยากมากคือบางคนกรอกตาจะขึ้นข้างเดียว
อ่า
อันนี้ขึ้นแยกฝั่งคุณพระ
คือออกจากจุดศูนย์กลาง
กอกแย กออกแยกจากกันอ่ะไปพี่ดิวสิไม่น่า
ไม่น่าใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
กิ่งไอ้ก็ไกล
แล้วพี่กิ่งกรอกข้างนี้
พี่กิ่งก็องศาหน้าใช่
คล้ายๆ
องศาหน้าเหมือนเลย
เห็นปะ
ไม่อย่ามา
ไม่ปฏิเสธไม่ได้แล้ว
แต่พี่ตั้มยังไง
ผม
ก็ไม่ได้เมาแพ้กัน
ไม่เมา
ไม่ได้
อีก
จับอาการแต่ละคนตอนนั้นว่า
นะ
เออ
เหมือนแมวเมา
น่าจะเป็นแมวเมาอันนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ
เออ
ก็มาพูดคุยกับเราได้ไปดูอะไรน่ารักแบบนี้ได้ใน Facebook Fanpage Cover Dver นะค
ครับผม
ครับผม
ะ
นี่เข้าไปใน IG ก็ได้ด้วยนะไป follow กัน
จ้ะใครที่อยู่หน้าคอม
แอบเลยเนาะ
ลับดับแสง
ดับแสง
แอบแฝงในฟ้าราตรี
มัน lay back ได้นะ delay นิดหน่อย
ดึกลับดับแสง
ท่อนนั้นน่ะพี่กิ่งท่อน ดิอ๋อท่อนใน
อ่านไลน์เถอะ
ที
เมื่อกี้ของเสร็จ
ท่อนหลังอ่ะท่อนพี่ดิวอ่ะ แม้ราตรี
โร
ท่อนนั้นนะพี่ปามขอท่อนหลังหน่อย
ฝากฟ้าสวรรค์ กระซิบถ้อยคำรำพัน ให้ใครคนนั้นไม่ลืมไม่เลือนเรื่องราว คนนี้
ดึกลับดับแสง แอบแฝงในฟ้าราตรี ส่งกลิ่นอบอวนปวนในหัวใจให้เกินคมตา ข้าวราวดวงเดือน เลื่อนลอยกันลง มา จากบนนภา กลายเป็นดอกไม้ราตรี
กลิ่นหวนชวนหอม ลอยหายไปไกลแสนไกล ดังดวงดอกไม้เจ้าส่งสายใย ถึงใครอีกคน ที่ลับลาไป ทิ้งให้ราตรีมน ดุจดังหัวใจ ของคนที่เด็ดเจ้ามา
ดึกดื่นคืนนี้ แต่เธออยู่แห่งหนไหน อีกกี่คืนไม่รู้ ที่ยังคงเฝ้าฝัน เฝ้ารอไปอย่างนี้
ฝากฟ้าสวรรค์ กระซิบถ้อยคำรำพัน ให้ใครคนนั้นไม่ลืมไม่ลืมเรื่องราว คนนี้ แม้ราตรีโรย ร่วงลับลาชีวิต แต่รักที่มีไม่เคยจะเลือนร้างไป แม้ราตรีโรย ร่วงลับลาชีวิต แต่รักที่มี ไม่เคยจะเลือนร้าง ไป